ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนตัวนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Golden Puppy นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะครับเกมนี้เป็นเกม ทดลองก่อนเปิดตัวนะครับท่านเพื่อนดาวน์โหลดมาไม่สามารถถอนได้ตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเล่นได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ไม่มีนะครับตัวนี้ท่านเพื่อนดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันถ้ามีลิงก์นะทุกคนถ้าไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ละกันนะทุกคนว่าโปรไฟล์เกมมันเป็นยังไงแล้วก็ชื่อเกมมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆก็ลองไปพิมพ์ใน Play Store ลองดูนะ โอเคในทุกคนหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากเล่นก็ไปพิมพ์ใน Play Store ดูได้นะครับเกมนี้ไม่สามารถชวนเพื่อนได้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเล่นได้เฉพาะ Android นะส่วน iOS ไม่มีนะเอามาดูกันนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะทุกคนอ่ะตัวนี้นะครับทำการกดคลิกตามเขาได้เลยนะทุกคนนี่ โอ้โห ทำการกดรวมหรือเปล่าทุกคนมันจะมีวิดีโอขึ้นหรือเปล่าทุกคนเราต้องมาเช็คดูกันนะครับนี่กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับให้เราทำการกดคลิกเปิดตามเขาได้เลยนะไม่รู้ว่าจะขึ้นวิดีโอหรือเปล่ายังไม่ขึ้นนะ หนึ่งร้อยคะแนนนะทุกคนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราทำการกดตามเขาได้เลยนะทุกคนทำการกดที่ เงินออกนะครับหนึ่งครั้งนะครับเฮ้ยตัวนี้สามารถถอนได้นะทุกคนนี่เห็นไหมเหมือนที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะทุกคน โอ้โหถอนเข้า truemoney wallet นะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะ โอเคนะครับทำการกดคลิกถอนตามเขาได้เลยนะครับเมื่อขึ้นแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่เบอร์ wallet นะครับตรงนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะเอามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่ลองดูแล้วก็จะมาถอนลองดูแล้วกันนะครับว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะทุกคน โอเคในทุกคนหลังจากที่เราทำการใส่เป็นเบอร์ wallet เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทำการเช็คให้ดีนะครับเพราะตัวนี้จะไม่สามารถทำการ กดแก้ไขได้นะครับสำหรับเบอร์ wallet นะทำการกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับทำการส่งใบสมัครนะครับตัวนี้จะเป็นเงิน True Money หนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คดูกันนะครับกดส่งใบสมัครนะโอเคนะทุกคนนี่ถอนสำเร็จทำการกดยืนยันมาดูด้านบนทุกคนจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะ โอ้โหจะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอเคนะทุกคนเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนหนึ่งบาทนะครับเข้า truemoney wallet มันอาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ตัวนี้นะครับมันก็คุ้มแหละทุกคนมันก็คุ้มนะท่านเพื่อนดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้เลยไฟล์ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะถ้าใครมีเน็ตนะทุกคนที่ไม่ได้ใช้หรือพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ก็โหลดมาก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็กดถอนแล้วก็ลบทิ้งได้นะทุกคนอ่ะมาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าการหาคะแนนของเกมนี้นะทุกคนจะเหมือนเกมอื่นๆหรือเปล่านะทุกคนก็คือการดูวิดีโอนั่นเองนะอ่ะมาดูกดคลิกออกหนึ่งครั้งนะทุกคนเนี่ยตัวนี้นะครับหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้แหละมาดูกด ที่ตั้งค่านะครับตัวนี้น่าจะเป็นเมนูปิดเสียงเปิดเสียงนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะอืมโอเคนะตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มแชร์หรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอเคนะทุกคนตัวนี้เป็นปุ่มแชร์นะครับเป็นปุ่มแชร์นะแต่ไม่สามารถเชิญเพื่อนได้แหละทุกคนตัวนี้นะครับถ้าใครอยากเล่นแบบอยากได้ point อยากได้อะไรเยอะๆนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องทำการเล่นเองเท่านั้นนะมาดูตัวด้านล่างนะครับโหมดบ้าคืออะไรอะทุกคน ตัวนี้น่าจะทำการดูวิดีโอนะครับสังเคราะห์ตรงนี้ก็ดูวิดีโอเหมือนกันนะครับโอ้โหเจอแต่วิดีโออ่ะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นเกมของเขาแหละทุกคน โอเคนะครับจะประมาณนี้ไม่มีปุ่มอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนไม่มีเมนูเชิญเพื่อนนะครับมีแต่ปุ่มถอนไม่มีที่ล็อกอินนะจะประมาณนี้ละกันถอนสูงสุด สามพัน บาทนะนี่นะครับกดถอนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นดูกันนะครับว่าการหาคะแนนหรือ point ของเรานะครับจะได้จากไหนนะครับนี่ทำการกดคลิกรวมหนึ่งทีทุกคน มาดูทุกคนโอ้โห ปลดล็อกลูกสุนัขตัวใหม่นะครับ ทำการกดคลิกเปิดหนึ่งครั้งโอ้โหทุกคนตัวนี้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับหลังจากที่เราทำการกดดูวิดีโอสำเร็จนะ แล้วเราทำการกดคลิกออกนะครับเราจะได้รับคะแนนกี่คะแนนเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับตรงนี้นะโอเคนะครับโอ้โหอะไรจะช้าขนาดนั้นนะ โอ้โหรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน วิดีโอยาวมากเลยทุกคนประมาณสามสิบวินี่แหละกดคลิกออกหนึ่งทีนะทุกคน นี่กดคลิกออกหนึ่งทีนะครับมาดูจะได้กี่คะแนนนะครับเราได้ สิบสี่จุดแปดห้า นะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับว่าหนึ่งครั้งนะครับเราได้กี่บาทนะครับเราได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปดห้า บาทนะครับตรงนี้ก็ไม่เยอะนะมาดูครั้งที่สองของเรานะครับถ้าเราทำการกดเล่นนะอืม กดรวมไปทุกคน โอเคนะ กดคลิกรวมหนึ่งที โอ้โหได้ลูกสุนัขตัวใหม่แล้วนะตัวนี้น่าจะเป็นกดดาวแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่รับ โอ้โหเน็ตอะไรจะช้าขนาดนั้นนะ โอเคกดคลิกเปิดหนึ่งทีเจอวิดีโออีกแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับถ้าใครจะเล่นก็พิจารณาดูหรือลองดูนะทุกคนว่าเพื่อนจะเล่นตัวนี้หรือเปล่านะทุกคนเกมโคตรเยอะเลยนะทุกคนในช่องผมนะเอามาดูกันนะครับหลังจากที่เราทำการดูวิดีโอตัวนี้สำเร็จนะครับเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูกันนะครับว่ามันจะคุ้มไหมนะ โอ้โหเจอแต่ตัวนี้อ่ะ ถ้าใครอยากเล่นเกมเพิ่มเติมมีลิงก์อยู่นะทุกคนใต้ล่างคลิปมีบอกอยู่นะอ่ะมาดูทุกคนเราจะได้เท่าไหร่อ่ะ สิบสามจุดหกห้า นะครับโอ้โห ทำไมได้น้อยจังอะทุกคน <laughs> ทำไมได้น้อยจังนะครับเราได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูกันนะครับว่าถ้าเพื่อนทำการดูวิดีโอกี่ครั้งนะทุกคนกี่ครั้งนะถึงจะได้หนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับเราทำการเล่นหนึ่งครั้งนะทุกคนเราจะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บาทแบบนี้นะทุกคนเราน่าจะดูวิดีโอประมาณเก้าครั้งนะทุกคนถึงจะได้หนึ่งบาทนะครับถ้าใครอยากถอนนะครับสิบบาทนะ จะดูวิดีโออยู่ที่ประมาณเก้าสิบครั้งนะทุกคนประมาณนี้นะ ประมาณเก้าสิบครั้งนะครับก็เพิ่มขึ้นระดับไปเรื่อยๆนะทุกคนคำนวณลองดูแล้วกันนะทุกคนคะแนนมันไม่เกินยี่สิบคะแนนต่อครั้งหรอกผมว่านะผมคิดว่านะถ้าคำนวณไม่ผิดนะทุกคนตัวนี้นะครับจะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากลองเล่นดูสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีลิงก์มันมีลิงก์อยู่แล้วแหละทุกคนนี่นี่นี่ตรงลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ให้เพื่อนแล้วกันนะตัวนี้ก็ไม่มีการชวนเพื่อนอะไรนะครับเดี๋ยว เราจะทำการทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับถอนเข้า truemoney wallet ก็ถอนเรียบร้อยแล้วหนึ่งบาทนะครับถ้าใครมีพื้นที่ว่างมีเน็ตนะครับก็ลอง โหลดลองดูนะทุกคนลองโหลดลองดูแล้วก็ถอนออกมานะเอามาดูกันนะทุกคนว่าการถอนนะครับหรือเช็คอินนะครับมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมถ้าเราจะทำการเช็คอินหนึ่งครั้งนะครับกดเช็คอินหนึ่งครั้งจะดูวิดีโอหรือเปล่าโอ้โห ดูวิดีโอนะทุกคนนี่ตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ โอ้โห ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน <laughs> ทุกคนลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับถ้าใครจะเช็คอินนะถ้าใครจะถอน สามพัน บาทแบบนี้นะครับต้องทำการดูวิดีโอ สิบห้า ครั้งนะครับถึงจะสามารถถอนได้นะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันถ้ามีลิงก์นะโอเคนะทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้ได้ทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ